สบายดีป้าลุงสบายดี มาพบพ้อกับเช่นเก่าเช่นเคยป้าลุงกับช่องบ่าวขวัญบ้านนาป้าลุงเอ้ย ตอนนี้มาอยู่ที่บ้านนามุงป้าลุงเมื่อนี้
สบายดีป้าลุง มาฮอดบ้านเป็นที่เรียบร้อยป้าลุง
มาที่บ้านแล้ว
ได้หนูมาอีกพอป้าลุงเอ้ย
น้องมวยกำลัง เผาหนูนา
หนู 8-9 โตว แล้วก็แบ่งไปให้พยาบาลเฒ่าแหน่เนาะ
พยาบาลเฒ่ากับสองตัว
แม่น
ส่วนเฮาก็ได้อยู่แต่ตัวน้องมวยสามบ่
สามโตวเด้ป้าลุง
เฮาก็ได้อยู่หนูสามโตป้าลุง
สามโตวแล้วก็เอาขึ้นบ้านหลังสีเขียวกับสามโตวป้าลุงเอ้ย
ไปให้ปูบอยอีกก็สามโตป้าลุงเฮากับ
บ่ได้ลืมบ่ได้หยังเนาะ
ได้หนูมือวะมือคืนนี่เนาะ
กับลูกบ้านเฮากะ สิเฮากะเฮ็ดสามเฮือนเนาะเฮ็ดแล้วแล้วก็สิเอิ้นปลาสากแล้วก็เบาบุญเพ็กมากิน ให้น้องปุ้ยย่า
เพราะว่า หนูเฮาพยายามกลับป้าลุงเอ้ยพยายามกับดักนั้นได้อยู่26 27โตเฮาก็มาปันกันสามพูด
แม่
น้องปะวาเบามูเบาควันกับตกกันอยู่ที่8 โตเนาะ
คนละ คนละ8-9นี่แหละปะลุงเอ้ย
8-9โตป้าลุงเอ้ย
น้องชายก็บ่ได้เอาน้ำสำบ่ไปใส่น้ำกะ
เพิ่นบ่ได้เอาน้ำซ้ำน้องชายก็ได้
เพิ่นบ่ได้เอาน้ำซ้ำ เพิ่นให้เอามาปั่นกันกิน
แนวบ้านเฮาบ่ค่อยมีหนูป้าลุงเอ้ยเพิ่นก็ให้เอามาปั่นกันกิน นี่แหละหนูนาป้าลุง โอ้ยโคตรมันเลย เพราะว่าหนูบ้านน้องมวยเพิ่นสิกินข้าวเนาะ
แม่
กินข้าวแบบข้าวหวานบ่น้องมวย
เขาเหียมือเหีย อันนั้นเขาลืมหมัดนะเขาหวาน
พอมาฮอดนี้เฮาก็สิไปส่งให้ปู่บอยเนาะไปส่งหนูให้ปู่บอยป้าลุงเอ้ยเฮาบ่ทันลืมเพิ่นดอกบาง
แม่
FC เพิ่นก็ เม่นมาว่าบ่ควันลืมแล้วบ่บัลลังก์สีเขียวยังป้าลุง แต่เฮาก็บ่มีโอกาสได้ไปบ่ได้มีเวลาเนาะน้องมวยเนาะเฮาก็เฮ็ดเวียกของเฮาจะได้กลับไปพ้อกันอยู่ที่บ้านหลังสีเขียวป้าลุง
แม่ แล้วก็ช่วงนี้ก็คนแบบว่าเสียชีวิตดูเฮาก็ไปซอยเวียกซอยงานเพิ่นเนาะ ก็บ่ได้สู่ไป
แม่ มาฮอดไปเรียบร้อยป้าลุง เด็ดหนูมาป่าผาปู่เพิ่น บ่แม่นหนูกรุงเทพได้ป้าลุงเอ้ย หนูนา
สวัสดีสบายดีท่านผู้ชม สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
หนูบ่ทันลุกฮอดคนป้าลุงเอ้ยหากมาฮอด
เอาขี้เถ้าโลก
ขี้เถ้าบ่ปู่ เฮาหลดเผาไปแล้วสองโต
เอาไปเผา
เฮาก็ได้อยู่
เอาขี้เถ้าน้ำมาใส่แล้วก็ทอนมันง่ายออกกันดอก ลองดูเห็ดเขียวเถ้าอยู่ใน
โดย เดี๋ยวเฮาก็สิลองไปดูป้าลุงเอ้ย หนูมันกินข้าวเด้ข้าวเหี่ยมือเขาเจ้าแบบว่า ข้าวเขาเจ้าฮะ
ไปเห็นได้เอานี่
ใส่กับเบาหมู
ไปกันกับบ่าวโม
แม่น
ป้าจะไปค้างคืนอยู่พง
แม่นไปค้างคืนป้าลุงเอ้ยไป3คน
ม่วนก็ได้เพราะว่า
โอ้ยหนูป้าลุงเอ้ยยิง ม่วนอะลีอะลอ ยิงบ่มีถือก
ยิงยามกลางคืนนี้
แม่นยิงกลางคืนปูแล้วก็ไปเฮาใส่กลับแล้วก็ไปเยื่องกลางคืน
อืม
ถ้าเฮาเอาเข่าใส่นี่บ่ถือ
อืม
กระปูถือ
อืม
คันกระปูน่ะสิได้คูล่าง จังว่ามาวางแผนกันใหม่ป้าลุงเอ้ยว่าสิหากระปูขึ้นเมื่อใส่
เออเอากระปูไปใส่
คันแม่นใส่นั้นได้อยู่ประมาณ50โต60อันนี้เฮาบ่มีกระปูไปฮอดแล้วบัด ไปหาตึกกระปูในนั้นก็บ่ได้ได้กระปูอยู่20โต
ปูหน้าเขาเนี่ย
ปูนาเฮามันกินค่ะ
อืม
หนูบ้านเพิ่น
อืม เมื่อยลอยเด้อยากนอน
เกี่ยวข้าวบ่ปู่
เกี่ยวเขา
เกี่ยวข้าววันแรกนะ
เกี่ยวเขาแล้วแหละตอนแรกว่าสิรอไปอีกสักก่อน หมอรอแล้ว เกี่ยวไปเลยให้มันแล้ว
เมื่อวานนี่ฝนตกบ่ปู่
ต้มของบ่ได้แห้ง
โอ้อยู่บ้าน แห้งเติบ
พอแสะๆมาหน่อยเดียวนะ
อืม
มันสุกไปแล้ว ยังบ่ลายดอกมื้อแรกนี่ฮอด เกือบอยากแลกบ่ได้นะทางลง มื้อแรก
อืม
เอาขึ้นแล้วมาวะตามก่อน
<laughs> เฮาก็ไปเบิ่งพ่อครัวกันปะลุงเอ้ย ว่าไผ
เห็นเขา
เพิ่นกำลังเฮ็ดกับข้าวรับคนงานบ่ ปาโธ่ปาลุง
สบายดีพี่น้องลาบปลาพี่น้องเอ้ย
หากะมา หากะมาแต่หาหนูปะลุงเอ้ยบ่แม่นหนูอันกรุงเทพกรุงไทยดอก
โอ้ยเอาไป
บ่แม่นหนูปากแดงดิ
หนูนา
บ่
อยู่ไกล
โอ้ ไผพาไปนี่
น้องทราย
โอ้
ถือแต่กับน้องทรายแล้วนี่
เอ้ากลับที่เจ้าไปบ่ถึก
บ่หมู่เพิ่นใส่สูตรมันบ่บ้านเฮาเพิ่นใส่เอาเข้าไปใส่
บ่ถึก
บ่ได้พ่อโต น้องทรายเพิ่นบัดเอาหนูเอาอัน
กระปู
กระปู
โอ้
กินแต่กระปู
ขอบใจบ่ฟันหลายๆพี่น้องเอ้ย เขาบอกอยู่ว่านี่อย่าไปหาอีหนูปากแดงเด้อเอาไอ้หนูนะไอ้ลีเด้อ
เมียก็โทรไปเสกได้ปะลุงเอ้ย
น่า
ย่านว่า มีหนูปากแดงมาว่าซั่น
โอ้ได้หนูสาวปลายพูด
แม่น
ว่าสามคนนะที่จะไปนะ
3คน
ไปสู้น้องมาเนี่ย
ไปสู่น้อง
นอนได้นอนอยู่ป่าอยู่ดงเลยบ่
นอนอยู่เฮือน
อ๋อ
เฮือนน้องมวยบ้านน้องมวย
เลิกว่าจะได้มาบัดนี้ไปเยื่อง
ไปเยื้องเที่ยงคืน
เที่ยงคืนแล้วพากันมา
แม่นหนูน่ะขึ้นต้นไม้ต่ำๆหนึ่งค่ะพากันยิงบ่ถือ
ว้าย
มีตัวใหญ่ได้กลางคืนนะ
โอ้
บ่หมู่จะมาเสียดายเมื่อคืนเพิ่นยิงบ่ถือ
อ่า
7-8โตฮะ
กระทุนเท่านี้
กระทุนเท่านี้จนจูส่ำนี่ก็ยังยิงบ่ถือ
โอ้ยเนาะไปเถอะนาชวนหน่อยเด้อ
ได้
สิมักกระทุนอยู่นี่ไปจัดการโดยเฉพาะเลยนะวันมักเยื่องคอยนะ
คันแม่นเฮาฮู้เนาะฮู้ว่า
เยื่องกับตามท่งตามอันนี้เฮานี่บ่
แม่นตามทงมันเป็นนั่นเป็นป่าหญ้าหั่นเด้คือหญ้าคาหั่นเด้
อ่า
นั่นแหละ
โอ้มันก็แล่นอยู่แค่ลุ่มนั่นแหละบ่
แม่น
บ่ได้ขึ้นต้นไม้บ่
โตขึ้นก็มี
เออเอาม้าไปไล่บ่หรือว่ามีแต่
แม่นเอาม้าไปหลายตัวหนึ่ง
ก็ม่วนแล้วมันหลาย
จะว่าบ่าวมู่ว่าโอ๊ยปลากลับไว้อยู่พูนเลย
เออบ่ได้เอามา
เพิ่นยังสิไปอยู่เด้
ไปสวนนี่เด้อนาเด้อ
ได้
ไปน้ำอยู่บ่ได้หยังไรกับไปขัวกินแซ่บๆอยู่หม่องรู้นะ
แม่
ขัวเด้อคือนี่บอกว่าบ่ได้ขัวเด้อว่าเจ้าน่ะ
ฮะ
บ่ได้ขัวกินเด้อคืนนี่นะ
อุ้ยเมื่อคืนนี่มาแล้วก็พากันรับปีดเลย
เมื่อย
เมื่อย
มาขัวเด้อเลยได้มันแซ่บ
มาเลยเบิ่งคลิปมาลงคลิปอยู่ซ่องคอนเมื่อคืนนี่
บ่มีสัญญาณอยู่แน่นะ
บ่มี
โอ้
พากันลาบปลาบ่นี่
แม่นเมนูลาบปลาสู่ทีมงานเฮากินพี่น้องมื้อนี้ทีมงานมาเกี่ยวข้าวซอยแล้วก็มาฮอดนี่บ่วัน
แม่นพากันมาฮอดเมื่อกี้นี่
ตกมันบ่ได้ใกล้เนาะ
แม่นมันไกลเพื่อข้าม
โอกาสหน้าโอกาสหน้า
เพื่อเฮาไปอันน่ะบักอีกเพราะว่าไปยามหนูกะ8 โมงจะได้มา เฮาก็ใส่
มายามหนูของหน้าบ่
บ่
ไกลเติบบ่แต่บ้านเขาเจ้าออกไปหาบ่อนสิเงียงหนูนะ
เออก็ไกลอยู่ครับมัน
ขี่รถไปนี่แล้ววะ
ย่าง
ว่าตายเดี๋ยว
ก็บ่ได้ไกลปานใดได้
ซ้ำบ่ไปน้องชิโน่
ส่ำบ้านเฮาไปหามันน้อยนี่ละ
อ๋อธรรมดา
ไปเยื่องก็แป๊บเดียวนึงก็มา
โอ้ค่ำแล้วก็พากันออกเงี้ยงเลยบ่เงี้ยงทั้งกลับเงี้ยงทั้งอัน
แม่นส่วนหลายถือแต่กลับได้
โอ้
ที่เฮาเอาลงอันบ่หมู่เอาลงมื้อเช้านี่
โอ้ยังบ่ได้เข้าเบิ่งเดี๋ยวแล้วเวียกก่อนพี่น้องสิเข้าไปลุ้นกลับน้ำบ่
โอ้ย
บ่ควัน
คักอีหลีป้าลุงเอ้ย
โอ้
ไปยามกับ
ตัวได้กระถือรู้บ่
ดักแม่นไปยามตัวใดก็ถืกเพราะว่าหนูเพิ่นเทื่อ
โอ้สูตรบ้านเฮานี่บ่ได้กิน
บ่ได้กินเลย บ่หมู่เพิ่นก็เร่งใส่เต็มที่ น้องชายว่า
ใส่ ใส่สุดฝีมือเลย
แม่นน้องชายว่าโอ๊ยเอาอันกระปูใส่เฮ้ยบ่หมู่ว่า บ้านเฮาสุดยอดเลย มีแต่ข้าวอย่างเดียว เพิ่นก็เอาข้าวไปใส่ห้ำปะลุง
อ่า
ไปใส่ห้ำแล้วหาสิหนูสิกินก็บ่มี กับบ่หมู่
ยังคือเก่าเว้ย
ฮะ
เข้ากันยังคือเก่า
20 30ลังกับบ่หมู่
บ่ถือ
บ่ถูกพอลัง
น้องๆเจ้าจักหลังค่ะ
17
โอ้
ถูกประมาณ16 15
โอ้ โห ว่าง่ายสิบผู้ฮู้บ่เท่าคู่เคยพี่น้องเอ้ย
แม่น
เนาะบ่ฟัน
น้องเพิ่นคืออยู่กับที่เนาะ
โอ้ เขาเจ้าที่ว่าซั่นซะ เขาเจ้าคุ้นเคยกับหนูแถวแถบนั้นนึกว่าไปอันนั้นอยู่เซบ่แม่นบ่อยู่ไร่นานี่
อยู่ตามไร่นา
เออ
เหยียบร้อย
เนี่ย ผักนี้มันสิเหี่ยเด้
เหยียบร้อยว่าซั่น
ผักไว้แล้วก็ได้
สังเกตปะลุงมีการสั่งกันให้เหยียบร้อยอีก
เป็นตาม่วนเนาะโอ้ยเดี๋ยวบอกก่อนเลยมื้อนั้นเทื่อหน้าเกี่ยวเขาแล้วเนาะ
แม่น
เกี่ยวเขาแล้วสิไปนำอยู่
ไปตึกกระปูน่ะน้องน้อยๆก็มีแต่ปลาปาก
อ่า
บ่หมู่
เว้ยคะแนนน่ะตึกไปแต่บ้านเฮาพี่โลดกระปูนะ
นั่นแหละเขาจะเอาแต่บ้านเฮานี่แหละไปพากันเว้า
ไปก็ ถือว่าไปแล้วไปใช่โลด ต้องตึกไปแต่บ้านเฮาพี่เตรียมการไปแต่พี่กระปูกระแป้งนะว่าซั่นซะ สะสมไว้ประมาณจัก100ตัว มัน อย่ายามยามคืนตอนคืนบ่ถึกดีหรือว่าตอนยามเช้า หนูนะ
กลางคืนก็ถือกลางคืนนั่นได้อยู่16 17โต
โอ้โธ่
ยิงอีกกับ เสียเป็น10
ยิงบ่ถึกนะ
แม่น พอมาฮอดนี้ก็สมมาพาควรแหละปะลุงบ่าวขวัญก็สิได้ลาคลิปแต่เพียงเท่านี้จังได้ก็พ้อกันโอกาสหน้าปะลุงเอ้ย
โอกาสหน้าพี่น้อง
คลิปนี้ก็คือเอาหนูมาให้ปู่เพิ่น
ไปน้ำเพิ่นอยู่ เนาะขอบใจหลายๆบ่าวขวัญเอ้ยเพิ่นก็ได้หนูมาฝาก
สบายด
สีบายดี